อุ้ย
แอบมีคน
อยากบอกว่าสดมากเลยเพลงนี้
สดมาก
แต่จะบอกว่าไม่ได้ซ้อมกันเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้น้องแอนขึ้นมาแล้วปุ๊บโซฟาค่อยๆลอยมา
ใช่ ใจเราอะ ตอนแรกเขาบอกไม่มีโซฟา
อ่ะฮะ
ตอนแรกเขาจะให้เรานั่งร้องก่อนแล้วค่อย เธอคือไง แต่พอเราไปแล้วโซฟามาเอานั่งให้เขาสักหน่อย
ครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับโซฟานะครับ
นั่งให้เขาสักหน่อยนึงไง เดี๋ยวทุกคนคุณผู้ชมจะงงว่า ยกขึ้นมาทำไม ทำไมล่ะ
ครับ
เอาทำไมเงียบจังล่ะคะ
อืม
คุณเหนื่อย คุณเหนื่อยกันแล้วหรือว่ากรี๊ดคู่มาสักครู่นี้ไปหมดแล้วหรือว่าไม่เหลือให้พูดให้ฉันเลยเหรอคะ
ครับ ถ้าเหลือพวกเราขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็ว
หรือว่าตาย
โอ้โห ปั๊บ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 โอ้
พี่แม็กรักแอนเปล่า
ครับผม
เปล่า
พี่รักน้องนะ
คนละครึ่งไหมล่ะ
แต่พี่รักเงินมากกว่า
ขอบคุณค่ะ
เราเล่นครับ โอ้โห
ตายตายตาย
โอ้โหครับขอบคุณครับ
นะ
โอ้โห
เอาอะไรเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้เจนี่เขาบอกว่าเมื่อกี้เจนี่เขาบอกว่า
ไปยังเฮ้ย ใคร
บ้านเจนี่วันหลังให้ทำมาเป็นแถบ
นี่มันศึกชิงนางนี่หว่า
ๆแอนไม่ขออะไรเลยบ้านแอนไม่ขออะไรเลยขอให้มีมาก็พอแล้ว จริง
มาอยู่แล้วทุกคนรักน้องแอนแหม
ไม่ขออะไรเลย อ้าวเงียบเลย
ทำเพื่อน
ครับ
รวยเว้ยเลี้ยงเว้ย
เลี้ยงผู้หญิง
และนี่สองคนนี้อะไรคะเนี่ยคุณ
โอ้ย
ไม่สองสาม
ยืนจุกปุ๊กกันอยู่ตรงนี้
คนเขาบอกว่า
เฮ้ยมือไม้
เดี๋ยวก่อน
อยู่หน่อยนะเฮ้ย
ให้กูพูดก่อนเขาบอกหนึ่งคนหัวหายสองคนตีกันตายสามคนอยู่สบาย
เฮ้ยเคยได้ยินเปล่าสี่คนบวกกระจาย
กูไม่ชอบ ห้าคนแต่กูไม่ชอบผู้ชาย
เออเอากันเข้าไป
เอา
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 ไปเอากันเลยไป
ว้าย
เฮ้ย วันนี้
ตอนนี้
ใหญ่เข้ามาเยอะฮะ เคยได้ยินเปล่า
ไปปล่อยให้เขาอยู่
ทำไมคะทำไม
รุ่นใหญ่ต้องใจนิ่ง
แล้วยังไง
ฮะ
ไอ้นี่ทำไมเล็กอะ
ฮะ
แล้วรองเท้าเขียวไปไหน
โชว์นิดนึงโชว์นิดนึงเป็น detail ที่ไม่มีใครเห็นนะครับ
ชุดที่ฉันสวยไหมคะ
เดี๋ยวนะ กลัวไม่คุ้มหรือไง
ไม่โฆษณานิดนึง
ไหนหันดิ
คือไม่ได้
ไหนดูดิ
ยืมเขามา เพราะถ้า
พี่ขอดู
ไม่มีตังค์ไปซื้อ เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
กลางเวที
ขอดู
ไหนดูมั่งดีเนี่ย
ดูสักใกล้
เฮ้ยโอ้ย
ไม่ได้ใส่
พี่ขอดูหันหลัง
โอ๊ย ดูสลุดเชียว
อยากดู
เอานี่คุณจะมายืนจุกลุกกันทำไมคะเวทีนี้ก็กว้างอ่ะคุณขยับไปหน่อย
เขาอยากดูบ้าง
เอาทำไมเกรงใจผู้ชายบ้างนะ
ก็เขาอยากดูบ้างไง
เดี๋ยวขอเสียงกรี๊ดแต่ละบ้านหน่อยได้ไหม อ่ะ
ว่าไงนะ
สงสัยจะไม่ได้
ไม่ได้
เอาได้
แอนต้องมีจังหวะนิดนึง ขอเสียงทุกบ้านหน่อยได้ไหม ลองได้ไหมลอง
ขอเสียงทุกบ้านหน่อยได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่
ขอเสียงบ้านแอนหน่อยแล้ว
เสียงบ้านซานี่หน่อยเร็ว
ขอเสียงบ้านแอนหน่อยแล้ว
เอาบ้านพี่ทีบ้านพี่ที
ขอเสียงบ้านพักบางแคหน่อยแล้ว
ว้าว
อุ้ยแล้ว เอาไปเปิดตัวเขาทำไมเรา
มาด้วย มาด้วย
เก็บงานมาตั้งนานเนาะ
เห็นเขามีหลายบ้านไง
เป็นผู้อาวุโสบ้านเรา
ต้องมีสักคนแหละที่อยู่บ้านบางแค ต้องมีสักคน
ที่เห็นยืนสี่คนไม่ใช่อะไรนะช่วงสุดท้าย
ใช่ไม่มีอะไรจะทำด้วยออกมายืนกันนั่นแหละ
ช่วงสุดท้ายแล้ว
ไม่มีสะโพกสกิ
อยากให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นกันบ้างดีกว่า
รองเท้า
ทำไม
บอกตรง บอกตรง
บอกตรงเลยนะ
เพราะอะไร
พูดตรงๆดูดีดูดี
ดูดีแล้วชอบล่ะ
แล้วชุดดิฉันเป็นยังไงบ้างคะ ชุดดิฉัน ชุดดิฉันเป็นไงบ้างคะ
โชว์ใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวตอน
ผมรู้สึกว่า
ไม่เดี๋ยวตอนออกไปนะจับกลุ่มนะสองกลุ่มเล่นตะลุยสีกันมัน
โอเค น้องแอนเราสองคนไม่แพ้ใคร
พี่แม่หันหน้าคุยกับแอนตรงนี้เลยไหมคะถ้าอย่างนี้ จะปิดหน้าปิดตาดิฉันหมด
เออ
ชุดดิฉันสวยดิฉันไม่อยากจะโชว์อ่ะโอ๊ย
อย่าบังลายอย่าบังลายอย่าบังลาย
อ๋อ
อะไรนี่มีอะไรจะคุยกับเขาไหมเนี่ย
ทับลาย
ไม่มี
นี่ดีกว่าเราพูดถึงทรงผมสมัยของทีมดีกว่า
เปิดหูเปิดหู
เพราะอะไร
ฮะ
ทุกคนสังเกตดิฉันสังเกตนะ
ทำไมอ่ะ
ช่วยกันสังเกตช่วยกันสังเกต
ว่า
อ้าวทรงของพี่ทีเนาะ ทรงของพี่ทีเปิดหูดูนี่เปิดหู แต่ก่อนปิดปกปิดอย่างนี้
แบบว่าหูกลาง
พี่ไปเจาะหูมาหรือเปล่า
ไม่ได้เจาะอันนี้หนีไปเฉยครับ
อ๋อ ชอบหนีบ
เฉย
หนีบหู
เข้าแง่ตลอดเข้าง่าตลอด
เท้าก็ชอบหนีบ
ไปรองเท้าไปไกลไป เราหงุดหงิดไม่มีอะไรหรอก
น้อยใจ
หงุดหงิดไม่มีอะไร รำคาญ
เราไปสนุกกันช่วงสุดท้ายกันเลยดีกว่าใครอยู่นี่
เอาทำไมตัดหมดอ่ะ
อ้าวก็เขาบอกเร็วเลยไปเลยไปเลย เราก็เลยไปเลยไปเลย
แล้วเหรอไปเลยเหรอ
จะเริ่มหรือยังเนี่ย
เอาไปก็ไปเลยสิเพราะเป็นเพลงนี้ต้องลุกขึ้นมาเต้นกันนะคะ
ครับผม
เพราะว่าเพลงเต้นเรามีแค่3เพลงถ้าสมมติมาเต้นเพลงที่3ก็ไม่งั้นก็จะ